เก้าไม่ใช่เสด็จพ่อ
แล้วสั่งทหารเสร็จสับให้ยกกองทัพไปต้อน ตัวของเรา จะราดอน จะบุกตอนลุกไล
จะดันดนฆ่าคนดังจะตาไม่สั่ง ไม่สอนมันถึงเวลาต้องฆ่าตัดตอนได้โปรดสังวรตัวไว้
ไอ้รามินทรเป็นเคยมันคงจะเผยตัวออกพวกมันแค่นกกระจอกที่อยู่กระบอกไม้ไผ่
อาจทิ้งกระบอกแล้วออกหนี เมื่อนกอินทรีจะไป
เชิญเสด็จพี่เสด็จพ่อ